นะคะ
เพิ่งมานะครับเพิ่งมา
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะ
นานๆทีจะมีนะคะลุง
อะไรเนี่ย
ลุงก็จะปิดบ้านแล้วนะคะ
ลุงจะไปไหนนะคะ ลุงพลป้าแต๋นจะไปไหนเนาะลุงปิดประตูหน้าบ้านแล้วนะคะ
รถมีน้ำด้วย
รถก็มีน้ำนะครับมีน้ำด้วยนะครับ ป้าก็ขึ้นรถไปแล้วนะครับลุงก็
นี่นะคะ
อ๋อลุงขึ้นรถไปแล้วนะคะ
มีน้ำ
นี่นะคะลุงจะไปแจกน้ำ จะไปไหนเนาะนะคะลุงขึ้นรถไปแล้วนะคะ อ๋ออันนี้เอารถกระบะไปนะคะ
ไปแจกน้ำที่โรงพยาบาล สกลนคร
เอาน้ำไปแจกที่โรงพยาบาลสกลนครนะคะน้ำ
ไปแล้วนะคะเอาน้ำไปบริจาคนะคะมีไปด้วยนะคะ ตามไปนะคะ
ก็มีบางช่องนะคะที่ตามลุงไปนะคะก็มีบางช่องที่ไม่ได้ไปนะคะ
ก็คงจะมีนะคะตามไปนะคะ ค่ะ
แต่ก็อยู่ดูแลบ้านลุงค่ะ
ไม่ได้ไปนะคะอยู่เฝ้าบ้านนะคะแม่ถิ่นไม่ได้ไปนะคะ
พวกเราก็อยู่ดูแลบ้านลุงนะคะ
อยู่ดูแลบ้านค่ะ
จ้าค่ะนี่ค่ะ
อยู่เฝ้าบ้านให้ลุง
นี่คือหน่วยที่อยู่ดูแลบ้านลุงนะคะ ไม่ได้ไปนะคะ
คอยดูแลบ้านนะคะ
ไม่ได้ไปครับ ไม่ได้ไปครับ
เผื่อว่าจะมี FC ผ่านไปผ่านมาถามหานะคะ อ๋อลุง ลืมอะไรอีกล่ะคะเนี่ย จะสั่งอะไรเนาะ
นี่นะครับพี่แอนไปด้วยนะพี่แอนไปด้วยนะครับ
ยังไง
ว่าไม่ไปแล้ว
นะครับ
ก็ขับรถจอดตาม
ไหน
เฮ้ย
ชวนแอนลุงมาชวนแอนไปด้วย
นี่นะครับพี่แอนก็ไปด้วยนะครับพี่แอนก็ไปด้วยนะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับ
แอนขึ้นรถไปแล้วนะคะ
แมงกะบี้ก็ไปโอ้ไม่ใช่แมงกะบี้ก็ไปเจ้าอะไรอยู่ไหม ไปไหม
นี่นะครับ
ผมซ้อนไปกับคุณนี่แหละครับผมคันนี้แหละ
แล้วโพธิไปไหม
เอาผมอยู่เฝ้าบ้านฮะผมอยู่เฝ้าบ้านนะครับ
อ๋อแม่ดาก็เฝ้าบ้านเหมือนกัน
เขายังไงต้องขับรถคันนี้พาผมไป ไปแล้วนะครับ
ยายสมอนครับก็เตรียมตัวไปด้วยนะครับยายสมอนนะครับก็เตรียมตัวไปด้วยนะครับ
คุณป้าสมรแล้วก็เสือนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปถามดูแมงกะบี้ว่าแมงกะบี้ไปไหม
ไปแล้วนะครับ ไปแล้วก็ไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แมงกะบี้ไปไหมคะ
ไปครับผม
อ๋อค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณมากครับมาเดี๋ยวไปก่อน
ดูแลลุงดีๆนะคะ
ครับผม
ส่วน เราคนแก่ๆก็จะเฝ้าบ้านนะคะ ก็จะดูแลบ้านคอยสังเกตการณ์นะคะว่ามีใครไปใครมานะคะ ให้คนที่เขาหนุ่มๆคล่องแคล่วว่องไวไปกับลุงนะคะ ส่วนเรายายๆแก่ๆอยู่บ้าน ดูแลทางนี้นะคะ เก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ อ้าวรถ ไทยบ้านนอกเอาอะไรมา เต็มรถเลยนะคะนี่ เอาต้นไม้มาปลูกบ่ ดู
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ไทยบ้านนอกเ
ครับสวัสดีครับมาล็อก
เอายังมาเอายังมาท่าน
อาต้นไม้มาปลูกบอกคะ
บอกว่าผมว่าสิเอามาอันไว้บ้านคุณลุงเนี่ยนะ
โอ้ต้นไม้
อ๋อ
แต่ว่า
มาบอกครับ
พอดีลุงไปกี้นี้ค่ะ
บ่ทันแล้วบ่เป็นหยังเพิ่นล็อกประตูแล้ว
ล็อกแล้วค่ะ
ถ้างั้นก็ เอาลงไว้หน้าบ้านคุณลุงนี่ล่ะ
ค่ะเอาลงไว้หน้าบ้านก่อน
เอาลงมังหุ้มนะ ช่วยกันยกพี่น้อง
ค่ะค่ะค่ะถอยถอยถอย เดี๋ยวจะได้ช่วยกันยกลงนะคะ ช่วยกันยกต้นไม้ลงนะคะ
เอาตัวนี้ก่อนพี่น้องเอาตัวใหญ่นี่ก่อน
อันเล็กเอาไว้ที่หลังบ่
ตัวใหญ่เนี่ยเพราะว่าตัวใหญ่มันต้องอยู่ในห้มนะต้นข้าหลวง
เออมาไว้หมองน้ำนี่ก็ได้จ้า
แม่นเอากล้วยไก่ยกตัวที่แห้ง
ไหนดูครับ
ช่วยกันช่วยกันนะคะ
ตรงไหนตรงไหนดูต้นครับ
จับยกโคนเง่าเนี่ย
หนึ่งสอง
เอาผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องจับโคนก่อน
โอ้โหมันเป็นกระถาง
นี่นะครับ
เอาไว้คนละฝั่งต้นไม้
มานะครับ
โอ้โหสวยงามมากเลย
ตอนนี้
มันเป็นกระถางมาแล้วเนาะ
เอาตัวนี้
เดี๋ยวต้องไปฝั่ง
ไปเอาฝั่งโน้นเลย
คืออันนี้ต้องเอาไว้ในบ้านนะแต่ว่าพอดีมัน ไปธุระแล้ว
ลุง แล้วอันเล็กเนี่ยเอาลงนี่เลยบอก
ตัวนี้มีอ้อมทางหน้าสิก่อน
อ้อมข้างหน้าก่อนไม่เรียงข้างนี้ก็ได้
บอกจัดให้สวยเป็นเลยแล้วจะง่ายที่หลัง
หมอจัดให้สวยไปเลยบอก
เดี๋ยวเอาออกมาก่อนเลยเอาออกมาก่อน กล้วยไก่มาทางนี้กล้วยไก่
ลงตรงนี้ โอ้โห
เพราะว่าอันนี้ต้องอยู่ในร่ม
จ้าต้องอยู่ในร่มแล้วดอกไม้สวยๆนี่ล่ะ
ทำไม
นี่นะคะเราก็จะช่วยกันเอาต้นไม้ลงมาไว้ก่อนนะคะเพราะว่า ลุงเพิ่งไปนะคะแล้วก็
ครับ เดี๋ยวได้ทั้งหันมาทางนี้ บัดนี้เอาอ้อมเลยบัดนี้เอาอ้อมกระถางใหญ่นี่อ้อมเป็นโค้งๆมานะโค้งๆมาพี่
เอาอ้อมเลยเนาะ จ้า จ้าจ้าจ้า
อย่างนี้ไงเนี่ย ตัวนี้มันขับรถมาตั้งแต่เมื่อก่อนฝนตกมาเลยเน่าเลย
สวยงามมากนะคะนี่ สวยงามมากนะคะนี่ FC
ตากแดดเนี่ยหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
ตากแดดหน่อยๆนึง
สวัสดีค่ะ
ครับคุณมอร์นิ่งครับ
โอ้โห ย
ครับ Good morning Good morning สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันคือว่าเป็น ป้าดีระบอันฉีดยาน่ะ
ใครแน่ครับ
ใครแน่
ครับ
บ่
ใครแน่นี่ไม่ใช่ว่าไปถาม ท้าใครนะคืออาการดีขึ้น
อันนี้เจ้าซื้อมาหรือว่า FC
ซื้อมาครับ
เจ้าซื้อบ่
ครับผม
ฮะ
อันใช้เงินส่วนตัวซื้อครับ
บ่เท่าไหร่
ก็เป็นไรเงินอยู่
เป็นไรเงิน
ไม่ญาติพี่น้อง
ซื้อมาให้ลุงพลใช่ไหม
ญาติพี่น้องแกมีสวนอยู่
ครับ
อ๋อ
สวนดอกไม้ ญาติพี่น้อง
นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ
ฮะ เขาจะไปหมกเม็ดยัง
สวยงาม
เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรต้นกวางบ่
ไง มันมีอะไรต้องหมก
อุ้ยนี่สวยจังเลยสวยจัง
บ่ไทยบ้านนอก
เป็นหมกไม่เนาะ
ไทยบ้านนอก
ครับ
อันนี้ต้นอะไรคะ
เฟิร์นข้าหลวงครับ
โอ้ค่อยเบิ่งซะคือทองกวาว
เฟิร์นข้าหลวงครับ
เฟิร์นข้าหลวง
อยู่นั่นเนาะ
ต้นข้าหลวง
เนี่ยอยู่ นี่ก็บ่แพ้
ครับ
อยู่ผู้เลยไพ่นี่บ่แพ้
มี
บ่มีเงินทอนมาว่าใช้เงินส่วนตัวซื้อครับ
คือกันบ่พูดไฟ
มี
ใช้เงินส่วนตัวซื้อนะคะดอกไม้
แต่ว่าเขา บ่ให้ลงมา
เห็นต้นน้อยๆเนาะ
เขาไม่ให้ลงมา
นี่นะคะสวยงาม
มันใหญ่บ่
เพราะว่า บันกรมป่าไม้หาม
เอา
มีต้นอะไรบ้างคะ
วันนี้จะเอาเข้าในบ้านครับเอาไว้นี่ก่อน
ผมเคยเห็นอยู่ไอ้ ที่นู่นน่ะ เนี่ย
วันนี้ค่อยเอาเข้าในบ้านเอาไว้นี่ก่อน
จ้าไว้นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวลุงมาค่อยเอาเข้าบ้าน
อันนั้นต้นอะไรที่เจ้าจับนั่นน่ะ
อันนั้นทองพันช่างครับ
ทองพันช่าง
และอันนี้ล่ะ พี่ไทยบ้านนอก
ไหนไหนไหน
ไหน
อันนี้ดอกอีหยัง
เจ้าบรรยายมาเบิ่งดู
อ๋อ
นี่คะอันนี้น่ะ
ต้นอะไรมั่ง
ขอบรรยายอักษรบ่
จดหมายบรรยายอักษรถึงบางอ่อน
ก็มีอันนี้เฟิร์นข้าหลวงครับอันนี้ยี่โถอันนี้ทองพันช่าง
ด้วยใจ
อ๋อยี่โถทองพันสร้าง
อันนี้แพงพวย
แทงกล้วย
อันนั้น
สีเหลืองๆกระดุม
กระดุมทอง
กระดุมทอง
ทองนะคะ สีเหลืองๆโอ้ย้แต่ละดอกมีชื่อมีความหมายนะคะ
โอ เจ้าคือจำ เจ้าคือ จำชื่อต้นดอกไม้เป็นเนาะ
อ๋อก็อยู่ในใจเสมอเหมือนคุณยายจำลองอยู่ในใจ
โอ
ว้
ไทยบ้านนอกกันละ
้ดูสิมีคารมคมคายด้วยนะคะ
าวว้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 า วย าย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  ว้าวแนวมีแหงแท้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้ ว่าแนวมีแฮงกันเนาะ